วิธีทำฟองดูชีสในแบบฉบับของแม่บุ๊กนะครับมีแค่สามอย่างเองมีเนี่ยฮะเป็นชีสอะไรคะ
น่ะ ใช่ มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
มอสซาเรลล่าชีสนี้เป็นแป้งข้าวโพดแล้วก็มีนมสด
ใช่แป้งข้าวโพดค่ะแล้วก็นมสด
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่ากว่าจะได้เป็นน้ำเนียนแบบเนี้ยคือต้องค่อยๆเคี่ยวนะทุกคน
ใช่อุ้ยป๊าป๊าดู
จุ่ม
เย้
เย้ สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัวบีนะครับผมบาสบุ๊กแล้วก็น้องบีบีแล้วก็โบนะครับเนี่ยวันนี้แม่บุ๊กก็บอกว่าอยากกินชีสฟองดู
ใช่ค่ะ
แล้วโบเนี่ยประจวบกับซื้อมาด้วย
ใช่
เราก็เลยช่วยหารเลยแล้วโบยังไม่ยอมใช้เราก็เลยใช้คนแรกเลยคืออยู่บ้านก็สั่งอาหารง่ายๆได้ด้วย foodpanda นะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตามใจแม่บุ๊กว่าเขาจะกินอะไรคู่กับ
ใช่ค่ะ ชีสฟองดูค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดแอปเลยครับมาเปิดเข้ามาเลยครับนี่ฮะแล้วก็ไปที่ไหนคะมามาดูเองเลย ให้เป็นคนเลือกเลยวันนี้ตามใจเขา
บริการจัดส่งอาหารนะคะว้าว
ยังไงคะ
นี่เลยค่ะทุกคน
เปิดเข้ามาก็เจอโปรสั่งกินหนึ่งฟรีหนึ่งเลยเหรอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยเนี่ยเดอะพิซซ่าคอมพานี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ตามใจเขาสั่งอาหารได้ง่ายๆด้วย foodpanda นะครับอยู่บ้านเราแบบนี้นะฮะนี่แม่บุ๊กเข้าไปแล้วไปที่ไหนคะ
อืมมันเยอะมาก กดเข้าไปที่ The Pizza Company นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้โปรวันนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเลือกเป็น Exclusive Campaign ค่ะ
เอาเข้าไปเลยค่ะที่รักอย่าลังเล
นี่ Exclusive Campaign แล้วก็เป็น Combo Set
คือบ้านเราต้อง คุ้มหูจากแปดร้อยเหลือสี่ร้อยอ่ะ
ถูกต้อง
เอานี่ก็ได้คำว่าเซ็ตก็ได้มาสั่งเลย
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเอามาหมดเลยมาสั่งมา
เลือกเป็นขอบชีสนะคะ
ค่ะ มีอะไรคะ
ขอเปลี่ยนเป็นซอสขาวนะคะ
ค่ะเปลี่ยนเป็นซอสขาวอย่างเดียวเนาะคือหม่าม้าเนี่ยเขาไม่เอาซอสแดงพิซซ่าจะมีซอสแดงด้วยใช่ไหมเออเอาซอสขาวซอสขาวคือซอสอะไรคะ
ใช่ ต้อง เหมือนซอสไอแลนด์อะ
โอเค
ชาวซันไอแลนด์ประมาณนั้นค่ะใช่
ลองลองสั่งตามดูครับทุกคน มาเสร็จแล้วก็
อ่ะเราเช็คในตะกร้าแล้วนะคะ
อ่าเราจะมีอะไรบ้างคะ
นี่
อืมเช็คในรายการเราก็จะมี
<coughs> เป็น combo set นะคะ
โอเค
นี่
มีหมดนี่เลยเหรอ
สิ่งที่เราจะได้วันนี้ใช่ค่ะ
มีหมดนี่เลยเหรอ
ถูกต้องนี่
ว้าวโอเค
แค่เพียงแค่ สี่ร้อยสาม บาทเท่านั้นค่ะ
จากแปดร้อยหกบาทโอเคอันนี้เราไม่ได้มาโฆษณาพิซซ่านะครับแต่เราอยากกินจริงๆนะฮะแต่เราสั่งผ่านแอป
หกบาทใช่ ใช่ อืม
foodpanda นะทุกคนเพราะเป็นแอปที่สะดวกสบายมากใช้ง่ายแล้วก็สะอาดปลอดภัยทุกคนสั่งอาหารได้ง่ายๆอยู่บ้านนะครับด้วย
อืม อืม
foodpanda ทุกคนไปสั่งเลยค่ะกดเลยค่ะนี่ครับง่ายๆทุกคนโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาทำชีสฟองดูรอพิซซ่าและกันที่เราสั่งไปนะครับมาวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้เราใช้ชีสแบบไหนนะครับไป นี่ฮะทุกคนวิธีทำฟองดูชีสในแบบฉบับของแม่บุ๊กนะครับมีแค่สามอย่างเองมีเนี่ยฮะเป็นชีสอะไรคะ
ได้ ใช่ มอสซาเรลล่าชีสค่ะ
มอสซาเรลล่าชีสนี้เป็นแป้งข้าวโพดแล้วก็มีนมสดอย่างแรกคือใส่นมสดลงไปครับใส่ลงไปเท่าไหร่คะอันนี้ขวดหนึ่งเลยเหรอ
ใช่แป้งข้าวโพดค่ะแล้วก็นมสดเริ่มจากใส่นมลงไปเลยนะคะ ใช่ วันนี้เราจะต้องทำเหลวนิดนึงนะคะ เพื่อที่แบบจะใช้กับเครื่องฟองดูได้
อ๋อถ้าเกิดมันหนืดเนี่ยตีไม่ขึ้น
ไม่ได้ใช่ ถ้าเป็นแบบชีส dip อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะยังไม่ได้
ต้องทำแบบว่า
ให้มันแบบเป็นน้ำอะค่ะที่มันแบบไหลลงมาได้
ให้เป็นน้ำ ถ้าทำเป็นหนืดๆมันจะตีไม่ขึ้นนมเดือดแล้วหลังจากนั้นก็
ใส่ชีสลงไปเลยนะคะ
เอาใส่เยอะไหมมามะ
ค่อยๆทยอยลงไป
นี่ทุกคนสามารถกินเล่นได้เลยนะอันเนี้ยชอบกินมาก
ใช่หอมมากเลย
อืม
ต้องค่อยๆเคี่ยวนะคะ
นี่ทุกคนค่อยๆทำต้องใช้เวลานะ
ใช่ใช่ เพราะไม่งั้นแบบเราเคยผ่านมาหลายรอบแล้ว คือถ้าเราทิ้งไว้อะข้างล่างคือดำ
<laughs> ใช่แล้วต้องค่อยๆครับใจเย็นๆทุกคนแล้วค่อยๆเคี่ยวมันไปให้มันละลายไปเรื่อยๆ
เราก็จะขมรสชาติจะเปลี่ยนอะ ทุกคนไรเดอร์มาแล้วค่ะ อยู่บ้านก็สั่งอาหารได้ง่ายๆนะคะ ผ่านแอป foodpanda ค่ะ
โอ้โหทุกคนนี่คือต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเลยนะกว่าที่จะเป็นชีสฟองดูแบบนี้ทุกคนเฮียนั่งดูเขาทำแบบใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่ากว่าจะได้เป็นน้ำเนียนแบบเนี้ยคือต้องค่อยๆเคี่ยวนะทุกคน
ใช่
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็นี่ครับทุกคน สิ่งที่เราจะมากินคู่กับชีสวันนี้มาม่าอยากกินป๊าป๊าจัดให้สั่งอาหารง่ายๆผ่านแอป foodpanda โอเคครับทุกคนทุกอย่างวันนี้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอไปจัดโต๊ะแป๊บนึงนะครับ
ทุกคนขออวดนิดนึง
อวดอะไรคะ
คือสายชีสอะตายไปเลย
ทำไมอ่ะ
ทุกคนดู พร้อมยังคะ
พร้อมป๊าป๊าก็พร้อมแล้วแกะก่อนแกะก่อน
อุ้ย
อุ้ย ทุกคนคือชีสเน้นๆนี่คือ
double cheese พิซซ่าขอบชีสซอสขาวเลิศ
ไปไปจัดจานครับไป มาแล้วทุกคนนี่ฮะฟองดูของเชฟบุ๊กหรือแม่บุ๊กนะฮะลองทำตามดูทุกคนแต่ต้องใช้ความอดทนนะนะในการเคี่ยวให้ให้ชีสมันละลายนะทุกคนนะ
เวลาในการ เนียนๆใช่
ลองสั่งนะครับทุกคนแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำชีสเองแบบนี้นะฮะอยู่บ้านก็สั่งอาหารได้ง่ายๆผ่านแอป foodpanda นะครับแบบพวกเรานะฮะจะเป็นพิซซ่าได้จะเป็นไก่ทอดจะเป็นร้านอะไรก็ได้แค่สั่งผ่านแอป foodpanda ทุกคนสะดวกง่ายรวดเร็วทุกคนนี่ขอก่อนไม่ไหวแล้วมามาเอาให้นะ
ได้
โอ้โหนี่ฮะหน้านี้ทุกคนลองไปสั่งตามแม่บุ๊กชื่อว่าหน้าอะไรคะ
double cheese พิซซ่าค่ะ เปลี่ยนเป็นซอสสีขาวนะคะ
อ๋อ โอเค
ว้าวอุ้ยป๊าป๊าดู ป๊าป๊าดู
โอ้ยไม่เคยกินแบบนี้เลยทุกคนลองดูนะ
อื ม
นี่ฮะ อืม
มีจริงว่านะ
ทุกคน อืม มันเป็นนมกลิ่นนมขึ้นก่อนเลยอ่ะ นี่ฮะ จะลองข้างล่างก็ได้จะข้างบนก็ได้จะจุ่มเลยก็ได้นี่มาม่าพับไปแล้วนะ
มาเลยค่ะ
เละเทะหน่อยทุกคน อืม มาแล้วมาดูข้างบน นี่ฮะ อือ
หานักเก็ตไหมคะ
มาอร่อยอ่ะ
อืม
น้ำพริก
ไม่เผ็ดอร่อยมากเลย
น้ำพริก
อะไรนะคะ
อ๋ออันนั้นเผ็ด
อันนี้คือเผ็ดค่ะลูกอันนี้เป็นสปาเกตตี้เผ็ดทำไงเวลาเผ็ดทำไงเผ็ดทำอย่างนี้เหรอ แล้วเวลาหวานหวานทำไงหวานหวาน หวานหวานแล้วก็มีนี่ด้วยทุกคน
สปาเกตตี้ค่ะ
อืม อือหือ
เราจะบอกว่าที่สุดของขอบชีสคือตรงนี้ค่ะ
ไหน
ซึ่งมาให้ป๊าป๊า
นี่ทุกคนขอบชีสอะที่แม่บุ๊กชอบอะคือตรงนี้เลย
ถูกต้อง
เนี่ยแกะออกมาเป็นชีสก้อนๆอย่างเงี้ย
อร่อยมากเนี่ย
แบ่งกัน
อืมอร่อย
ป๊าป๊าให้ไม่เอานะโอเคได้งอน
นี่ไงแบบมากินนะคะ
อือหือเฮ้ยชีสตรงขอบอร่อยมากเลยเนี่ย
ดีไหมคะ
เนี่ยทุกคนอยู่บ้านก็สั่งอาหารง่ายๆผ่านแอป foodpanda ได้นะครับแบบนี้นะฮะอย่างที่พวกเรากินอยู่นะครับดูจบเนี่ยทุกคนตอนนี้สั่งเลยรับรองอยู่บ้านสบายๆทุกคนนี่ฮะ
นักเก็ตไงที่บีบี
จุ่มป๊าป๊า
เนี่ยจุ่ม
อ๋อจุ่มเหมือนป๊าป๊าเลยเหรออ๋อจุ่มนะคะ
อ่าลุกขึ้นมาเลยจุ่มแบบประมาณลุกเลยเอาละบีบีมาแล้วทุกคนจุ่ม
เย้
เย้ ช้อนอ้ำ
อ้ำเลยโอ้โห
อืม
เก่งมากเลยค่ะลูก
เฮ้ยทุกคน
อร่อยไหมคะ
เอ้ย
เป็นไงคะ
เอาละทุกคนดูกินเลยค่ะ
อร่อยไหมคะลูก
อ้าวเห็นไหมป้าบอกแล้วว่าชีสอร่อย
ย่ำ
อืมทุกคนไม่สะใจขอจุ่มอย่างนี้เลยนะเนี่ย แล้วก็ลองขึ้นไปลองขึ้นไป
อื้อหือ อื้อหือ
อือหือเลยเหรอลูกเหรอ
อือหือ
อื้อหือเลยเหรอคะขยี้นะคะ
อื้อหือ อื้อหือ
มามะ อ้าว
ไฟมันตัด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวทุกคนอยู่ๆเครื่องฟองดูดับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ทุกคนเราแก้ไขก็มาใช้ได้ครับจะบอกว่าเวลาเรามีอุปสรรคเราก็ต้องใช้สติในการแก้ไข
ขอเอาไปเวฟแป๊บนึงได้ปะคะ
ได้ค่ะทำไมคะ
มันไม่ร้อน
มันไม่ร้อนนะครับอ่ะไปอีกไปโอเคค่ะ
อยากกินชีส
ทุกคนตอนนี้แม่บุ๊กเอาไปเวฟนะครับให้มันยืดเข้าไปอีกนะฮะทุกคนอุ้ยทุกคนอุ้ย
ใช่
อุ้ย หมาแกล้งมาใช่ไหมเนี่ย
ก็มามาเอาไปเวฟมามาต้องร้อน
โอ้ ยร้อนมาก
ไม่อยากทำฟองดูช็อกโกแลตนะคะทุกคน
อืมคำขนมหวานไงมะใช่ไหม
ฟองดูช็อกโกแลตแล้วก็แบบ
เป็นพวกมัชเมลโล่เป็นสตรอเบอรี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จิ้มจิ้มกิน
เออเสียบไม้เนาะโอเคแต่ตอนนี้เอาพิซซ่าก่อน
นี่ทุกคน ไปเข้าไมโครเวฟมาหม่าม้ามันร้อนมากเลยอะ
มันจะอร่อยมากที่รักดูชีสมันจะยืดมากทุกคนดูเห็นไหมคะ
นี่ทุกคน
ร้อนนะคะระวังเข้าปาก
เอาให้หมดสุดเลยนะ
ไว้อย่างนี้เลย
เขาบอกเลยว่า
โหแม่งโคตรอร่อยเลยว่ะมะ
ต้องเวฟร้อนใช่ไหมคะ
อืมพิซซ่าต้องกินตอนร้อนๆนะทุกคนนี่ทุกคน ใส่ข้างบนเลยฮะ
อืม
ลองชีสอย่างนี้เลย อืม
อยู่บ้านก็
สั่งอาหารง่ายๆผ่านแอป foodpanda ทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับพวกเราก็จะตั้งใจทำงานนะฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
นานๆจะมีสปอนเซอร์กับเขาสักทีนะครับ ชิ้นนี้คือขอจุ่มเลยนะ ทุกคนดูดิ
อืม
หืมอ้วนไหมทุกคนกินอย่างนี้อ้วนไหม
ไม่อ้วนธรรมดาค่ะ แต่
แต่อะไรคืออย่างนี้คืออะไรคะ โคตรอ้วนเลยเหรอ
ป๊าชีสแป้งไขมันทั้งนั้นเลย มีอะไรที่เป็นผักบ้างคะ
อืมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนค่ะ
เพื่อทุกคนนะเราจะกินกันไปเรื่อยๆทุกคนเราจะกินกันจนแบบ
อายุน้อยร้อยโลค่ะ
อ่ะมามามาจุ่มพร้อมป้าหน่อย
อืมอืม
นี่อ่ะมาลองเลย ลองครับลองนี้เลยครับ
ไปนะคะ
ไปครับมา
อืม
อืมสั่งเลยทุกคนพิซซ่าหน้านี้อร่อยมากคือมันหอมนมแล้วมันมีแต่นมแล้วก็นมอ่ะ
อร่อยไหมคะ
นี่ อร่อยมากถ้ามันไม่ไหลนะทุกคนเขย่ามัน เดี๋ยวมันไหลลงมาเอง
ป๊าป๊าก่อนตรงนี้จะชีสจะยืดเลยค่ะ
อือหือ
ร้อน
อือหือ
อือหือ
อืม
ก็คือเอาหน้าไปหมดแล้วก็คือเอาหน้าไปหมดแล้ว
มาให้ป้ากลับอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
ป๊า
อืมความสุขของคนที่บ้านก็คือความสุขของเราทุกคนถ้าเขามีความสุขให้เขาทำไปเลยอยากกินอะไรกินเลย แล้วก็นี่
ทุกคน
อืมมีอะไรก็โยนลงมาเนี่ย
อืม
อืมโอเคอิ่มมากทุกคนตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยฮะ พิซซ่าหนึ่งถาดแล้วก็สปาเกตตี้หนึ่งกล่องนักเก็ตอีกก็เกือบหมดนะฮะแล้วก็ขอบคุณชีฟองดูด้วยวันนี้จากแม่บุ๊กนะครับทำอาหารเรากินทุกวันเลยแล้วก็ขอบคุณแอป
ลองดู
foodpanda ด้วยนะครับสั่งอาหารง่ายๆผ่านแอป foodpanda ได้นะครับเพียงแค่อยู่บ้านแล้วสั่งแบบนี้นะฮะดูจบปุ๊บสั่งได้เลยนะทุกคนนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับแต่วันนี้ครอบครัวตัวบีก็ขอไปวิ่งก่อน ไม่ไหวละสิ่งที่กินเข้าไปวันนี้ต้องเอาไปออกกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามพวกเราด้วยนะขอบคุณมากๆที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับสามแสนซับแล้วมั้งถ้าคลิปนี้ลงไปอ่ะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะทุกคนนะสำหรับวันนี้พวกเราครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย